สวัสดีครับผมเดี๋ยวมาดูการยึด ยึดขาจานยังไงเห็นไหมครับผมอันนี้คือ จะต้องไม่โยกนะลูกค้าเช็คดูเสานะครับ เช็คดูเสาจานนะที่ยังดูจานอยู่เนาะ อ่า ต้องขึง เดิมจะไม่มี อันนี้ก็ขึงให้เขา จะได้ดูกันยาวๆนะถ้าเสาแน่นหนานะโอกาสที่จาน จะไม่เกิดปัญหาก็ ไม่มีแน่นอนนะฮะ ไม่เกิดปัญหาแน่นอนส่วนมากที่จะเกิดปัญหาดูไม่ได้ เกิดจากการตั้งเสานะฮะ ตั้งเสาที่ไม่แน่นหนา การจูนก็คือ อันนี้ใช้กุญแจเบอร์ ใช้กุญแจเบอร์สิบสาม หนึ่งตัวเบอร์สิบเจ็ด สองตัวใช่ไหมครับจะมีน็อต อันนี้เบอร์สิบสาม หนึ่ง สองเอาให้แน่นเลยนะครับสาม สี่แล้วก็มาวน หนึ่ง สองนะครับผม เครื่องของผมนี่จะอยู่ที่แปดสิบสองนะครับ ถ้าลูกค้าจูนกับ จูนสดกับกล่องดาวเทียม ก็ประมาณห้าสิบกว่านะหรือให้ได้มากที่สุด นะครับผมแต่ช่องไหนที่ ดูไม่ได้ก็มาเฉลี่ย มาเฉลี่ยสัญญาณกันนะครับ เครื่องจูนผมต้องฟิกไปที่ แปดสิบสองต้องเขย่าด้วยนะ เขย่าดูต้องไม่หายนะครับผม เขย่าสัญญาณต้องไม่หาย ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือ พอเบอร์สิบสาม อ่าสิบสาม สี่ตัวแน่นนะครับแล้วมา อ่าตกแต่งด้วยหางปลานะ หางปลา ถ้าเป็นกล่อง อันนี้คืออันนี้ก็เรียกหางปลา อ่า ครับผม อันนี้หางปลาหางปลานะ แต่ของผมจะอยู่ที่แปดสิบสอง คือแปดสิบสองก้มหรือเงย ลองเทสก่อน ฟึบ เอาหางปลาให้แน่นก่อนนะครับ หางปลาให้แน่น ถ้าซื้อกล่องนะครับถ้าสั่งกล่องนะสั่งกล่องที่ตาม ที่ตะกร้าของผมนะครับสั่งกล่องนี้เราต้องไปอัพก่อนนะครับผม สั่งกล่องที่ตะกร้าแล้วก็ ไปจูนเลยไม่ได้ต้องไปเปิดกับจานสมมติจานตะแกรงก็ไปไปไปอัพกับจานตะแกรงก่อนนะครับผมแล้วค่อยไปจูนนะถึงได้นะครับ ซื้อไปปุ๊บไปแกะกล่องจูนเลยไม่ได้นะครับ ไปอัพจานที่เขาดูได้นะครับหลักการจะอยู่ตรงนี้นะฮะ ถ้าอัพเสร็จแล้วมาจูนได้เลยนะฮะครับ ไม่ต้องโหลดแอปอะไรทั้งนั้นแหละครับผมหันทิศทางเดียวกับ ข้างบ้านพยายามตั้งเสาให้ตรง ก็จะได้นะครับ ผมจะเอาแปดสิบสองนะครับ หางปลาให้แน่นเลย หางปลาให้แน่น เขย่าแล้วจะต้องไม่เปลี่ยนแปลง ภาพจะต้องไม่กระตุกนะถ้าภาพกระตุกก็คือไม่ผ่าน ถ้าภาพกระตุกจะต้องไม่ ถ้าภาพกระตุกไม่ผ่านนะครับ ภาพกระตุกไม่ผ่าน เวลาเขย่าด้วยมือต้องนิ่งนะครับ ภาพจะต้องนิ่ง เพราะอันนี้คือเทสเวลาลมมาด้วย ลูกค้าจะได้ไม่เสียจังหวะการดู หางปลาให้แน่นเลย ฮึบ อันนี้คือวิธีการจูน วิธีการจูนจาน C-band จานตะแกรงฮะจานตะแกรงทุกตัวค่ายไหนก็ได้ก็คือเรียก C-band หมดนะครับ โอเคครับ จะอยู่ที่แปดสิบสอง ทีนี้พอหางปลา หางปลา ล็อกตัวล่างแน่นก็ตัวบนนะครับผม เฟิบมาวันนี้ นะ ฟึบ ขออนุญาตนะครับพอดีใช้มือเดียว ลืมขาไว้ที่ สวนนะครับ อึ๊บนี่แค่นี้ อ่าแน่นก่อนแน่นหลังแล้วก็ด้านข้างเบอร์สิบเจ็ดเหมือนกัน อ่าเบอร์สิบเจ็ดเหมือนกันนะครับ ฟึบ ครับ สุดท้ายเบอร์สิบเจ็ดซ้ายขวา อ่าเป็นอันเสร็จพิธี ครับกับการ จูนจานไม่มีอะไรมากมายนะครับแค่นี้ อ่าสำคัญหลักๆตรงนี้นะฮะตรงเสา อ่าติดขาให้แน่นหนาแล้ว ทุกอย่างก็จะสมบูรณ์ โอเคนะครับผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม